นะครับ หมู่บ้านละหนึ่งท่านดังนั้นในการรับพ่อดีเด่นนั้นจะผ่านนะครับนี่คือโรงเรียนวัดช่างทองเป็นโรงเรียนในฝันขององค์การบริหารส่วน
เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุครบ 87 พรรษา ที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก กิตติมศักดิ์ ระดับจังหวัด พ่อดีเด่นตำบลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขึ้น รวมจำนวนทั้งสิ้น
กับเชิญคุณพ่อที่เป็นนะครับตัวแทนนะครับเปิดสวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายความเคารพนะครับต่อพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ประจำพระองค์
ท่านครับมองกล้องด้วยครับ
มองนี่ครับมองนี่ครับ
มองกล้องนี้ครับ นายครับ ครับ ครับผม
พ่อกิตติศักดิ์
ครับ กล้องนี้ครับ
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เสนอสิบเอกปรีชาชโรอภิวาทรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด
ท่านครับมองนี้นะมองกล้อง
มองทางนี้ครับมองกล้องนี้ครับ
พระนครศรีอยุธยา
กล้องนี้ครับ
นายสุทธิพงศ์ภัทรวงศ์หิรัญ
กล้องนี้ครับท่านครับ ครับผมกล้องนี้ครับ
ครับมองเลยครับ
นายครับกล้องนี้ครับ
พ่อมองนี้ครับพ่อมองนี้ครับ
แซ่เล้าจากบางปะอิน จากอำเภอบางบาลนายทองสุข นายวีรยุทธ์เลิศเกษม
คุณพ่อวิกรม ไทเลอร์
นายดำรงมี เทศบาลเมืองเสนา นายสุเทพพุทธิฤทธิ์
ตำบลท่าหลวง